อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ แล้วก็ท่านที่มีความชื่นชอบในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin นอกจากบางครั้งนะครับครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ หลายครั้งครูโด่งก็ซื้อจากในกลุ่มนะครับ แล้วก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะรับซื้อจากลูกเพจนะครับ ที่บางครั้งส่งเหรียญมาแล้วก็ตรงกับความต้องการของครูโด่งเราก็รับซื้อซื้อบ้างไม่ได้รับซื้อบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของการซื้อขาย อีกในหนึ่งครูโด่งจะนำข้อมูล ต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสม เข้ามาพูดมาคุยมาแบ่งปันความรู้ แล้วก็มาแจ้งข่าวข่าวที่ บางคนหลายคนไม่ทราบนะครับ ครูโด่งจะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญ สิบ บาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า อีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้ หลายคนนะครับที่อยู่ในวงการนักสะสมจะทราบกันดีอยู่นะครับ ว่าเหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นเหรียญปีพศที่แพงที่สุดนะครับสำหรับเหรียญสิบ บาทสองสี ปีสามสามนี่ที่เล่นกันนะครับ อย่างเหรียญผ่านการใช้นี่ก็เท่าที่เห็นนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรด ยังไม่ได้ขึ้นตลับเกรดก็ อยู่ที่ เจ็ดแสน ห้าแสน เจ็ดแสนนี่นะครับแต่ถ้าเกิดอัปเกรดไปแล้วมีการประมูลกันก็หนึ่งล้านกว่าบาท ทีนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญที่ เป็นพศนี้ที่มีราคาสูงกว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลายคนก็ อาจจะมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือ แต่ก็ต้องบอกว่าเหรียญที่มีมูลค่าหลักแสนหลักล้าน ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเหรียญปกติแน่นอนถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ผลิตออกมานี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ห้าสิบสาม ล้านกว่าเหรียญเนี่ย ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญหนึ่งเนี่ยราคาหลักแสนหลักล้านไม่ถึงแน่นอน แต่เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญดูนะครับ นี่นะครับ ผมดูด้านขวานี่นะครับ นี่คือเหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยส สามสิบแปด ที่เป็นเนื้อทองคำ เนื้อทองคำนะครับต้องบอกว่ามีหลายปีพศที่ผลิตเป็นเนื้อทองคำออกมาต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์ ใหญ่ระดับประเทศที่แบ่งปันข้อมูลอันนี้มาเพิ่มเติมนะครับ ครูโด่งก็ยังไม่ทราบ ว่าจำนวนการผลิตเท่าไหร่แต่ว่าที่มีการพูดคุยกันก็อยู่ที่ประมาณสิบเหรียญนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเนื้อทองคำวิธีการตรวจสอบนะครับเหรียญปกติเนี่ยที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยเหรียญปกติโดยทั่วไป น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม แปดจุดห้า กรัมเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญเนื้อทองคำ จะอยู่ที่ สิบหกจุดหก กรัมนะครับเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณนี้เกือบ สิบเจ็ด กรัมนะครับก็น้ำหนักมากกว่า ทองคำหนึ่งบาทด้วยนี่ครับผมนี่คือเรื่องราวข้อมูลนะครับที่มีการแบ่งปันในกลุ่มนักสะสมนะครับครูโด่งจะนำข้อมูลแบบนี้เข้ามาพูดมาคุยนะครับแล้วก็มาแบ่งปันความรู้เพราะว่าหลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสม อาจจะไม่ทราบนะครับว่ามีการผลิตเหรียญแบบนี้ขึ้นมาจริงนะครับครูโด่งก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คาดว่าเหรียญนี้จะผลิตออกมาเพื่อ ให้กับบุคคลสำคัญหรือว่าให้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับสมัยก่อนทองหนึ่งบาทก็ราคาไม่เท่าไหร่เองนะครับปีสามแปดเนี่ยก็อยู่ สามพัน สี่พัน บาทไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับแต่พอมาผลิตเป็นเหรียญแบบนี้และปัจจุบันนะครับเฉพาะเนื้อทองคำอย่างเดียวนี่ก็ สามหมื่น กว่า สามหมื่น กว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญแบบนี้ก็น่าจะเกิน ราคาอาจจะไล่เลี่ยกับปีสามสามหรืออาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งจะมาพูดมาบอกมากล่าวนะครับแต่ก็ อีกนั่นแหละเหรียญสิบบาทเนื้อทองคำไม่ใช่ว่าจะอยู่ในมือของ คนโดยทั่วๆไปนะครับก็ปัจจุบันนี้น่าจะอยู่ในมือของนักสะสมรุ่นใหญ่ๆเนี่ยของบ้านของเมืองเนี่ยไปหมดแล้วล่ะของเราก็ทราบไว้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเหรียญแบบนี้มีอยู่จริง สำหรับเหรียญปีสามแปด ปกตินะครับก็ผลิตออกมาก็เยอะ ความคลาดเคลื่อนก็มีก็ลองลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีคนมาขายเหรียญปีสามแปดบอกว่าห้าร้อยถ้าไม่ใช่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคายังไม่ถึงนะปัจจุบันยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.